มันทะเลาะกันเรื่องนกขุนทองแล้วคนลงมือก่อเหตุคุณผู้ชมฮะมันยิงเด็กหนึ่งขวบเจ็ดเดือนน่ะซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงแล้วจริงๆกะจะฆ่าแม่เขาด้วยแต่แม่เขาวิ่งหลบและเอาลูกมาซ่อนปรากฏพ่อออกมาโดนยิงเป็นศพที่สอง
อืม ค่ะ
นี่คือวินาทีคุณผู้ชมฮะคนก่อเหตุเนี่ยก็คือทางด้านของนายวิวัฒน์ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ยิงคุณพ่อของเด็กก็คือคุณอภิวัฒน์และเด็กหญิงนิชารินมันเพียรคุณผู้ชมคงจำได้นะฮะเมื่อวานนี้เราเล่าไปแต่เป็นช่วงท้ายของรายการนี่คือนาทีเจ้าของนกขุนทองยิงพ่อกับลูกตายโดยคุณผู้ชมฮะมันยิงเสร็จอุ้ยพูดแล้วขนลุกมันกลับเข้าไปแล้วสักพักมันออกมายิงซ้ำ
ค่ะ
คือเหตุการณ์ครั้งนี้ต้องบอกว่าโหดเหี้ยมผิดมนุษย์มนามากๆคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นคือตัวประวัติของนายวิวัฒน์วันนี้ทำประวัติของไอ้เจ้าหมอนี่มาแล้วนะฮะไอ้เหี้ยมคนนี้คุณผู้ชมฮะที่มันฆ่าเด็กหนึ่งขวบเจ็ดเดือนแล้วมันฆ่าพ่อเด็กด้วยคือต้นสายปลายเหตุเนี่ยเดี๋ยวจะบอกวันนี้เราไปหาไอ้นกขุนทองตัวนี้มาแล้ว
ค่ะ
ว่าเกิดอะไรทีมงานเปิดประวัติของหมอนี่ขึ้นมาหน่อยนี่ฮะประวัติเนี่ยคุณผู้ชมฮะเคยต้องโทษทำร้ายคนอื่นถึงแก่ความตายและเนี่ยญาติเขาออกมาห้ามคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าแล้วสองบ้านหลังเนี้ยที่ทะเลาะกันเรื่องนกขุนทองเนี่ยนะฮะบ้านเขาเนี่ยเมย์ก็อยู่ไม่ไกลกันนะแค่ข้ามถนนก็ถึงบ้านเลย
ใช่ค่ะ อืม
แล้ววันนี้เองหลังจากเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมฮะวันนี้ทีมข่าวช่องแปดของเราเนี่ยเราตามไปที่บ้านคนก่อเหตุเพราะก่อนหน้านี้นกขุนทองเขาหลุดไป
อืม
แล้วพอนกขุนทองหลุดเสร็จเขาสงสัยว่าคนตายเนี่ยเอานกขุนทองเข้าไปหลังจากนั้นก็มีการเอานกขุนทองไปคืนและทะเลาะกัน
ค่ะ อืม ใช่
เปิดนกขุนทองขึ้นมาเลยครับทีมงานขอดูนกขุนทองหน่อยฮะวันนี้ทีมข่าวของเรานี่ไอ้เจ้าขุนทองตัวนี้แหละที่มันเกิดเรื่องเกิดราวเอาฝั่งครอบครัวมือปืนก่อนเม
ใช่ ค่ะ
ครอบครัวมือปืนวันนี้ตอนนี้ยังจับวิวัฒน์ไม่ได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะวันนี้ยังจับวิวัฒน์ไม่ได้ค่ะแล้วก็มีการหลบหนีไปเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังมีการตามไล่ล่านะคะ
แม่ของวิวัฒน์ชื่อว่าคุณย่าทอดทิ้งคุณหยาทอดทิ้งโดยคุณหยาเองเนี่ยคุณผู้ชมครับเล่าให้ฟังบอกว่าสำหรับวิวัฒน์นั้นตอนเล็กได้มีพี่สาวของตัวเองรับไปเลี้ยงดูที่พังงาแต่พี่สาวไม่ได้แจ้งเกิดส่วนตัวเองก็เข้าใจว่าทางพี่สาวแจ้งเกิดแล้วเลยไม่มีใครแจ้งเกิดทำให้ไม่มีทะเบียนและบัตรประชาชนซึ่งเห็นบอกว่าประวัติการต้องโทษคดีฆ่าคนตายติดคุกแปดปีเพิ่งออกมาสองปีก่อนจะมาทะเลาะแล้วก็ฆ่าสองศพก็คือพ่อลูกมีเสียงแม่ของวิวัฒน์ด้วยนะฮะคุณหยานะฮะอ่าลองฟังดูหน่อยฮะ
ถ้าว่าเจอลูกกันนะ
ครับ
อยากที่บอกลูกว่าลูกเออ มอบตัว
อืม
อย่าโตสู้อะไรนอทำผิดยอมรับผิดคดีมันจะได้ลดตูดตึงลูกเนี่ยไปขีดโตสู้จากหน้าตีคือมาหมอบตัวก็ก็ให้ความเป็นธรรม
ครับ
นี่นี่ถ้าถ้าติดโตได้ในตอนนี้
อืม
ถ้ามาติดโตได้อยากที่ปูดเป็นนั่นนี้
ครับก็คือย้ายลงมามอบตัวนะ
ค่ะอยากให้ลูกมาหมอบตัวที่ตึงนี้อยากดูกันว่าลูกอยู่ตรงไหนช่วงนี้
ครับก็คือติดต่อไม่ได้ตอนนี้
ติดต่อไม่ได้เลยตั้งแต่ว่าได้ยินเสียงรถโอไปนี่
คุณผู้ชมครับขนาดเดียวกันปมนกขุนทองแล้วต้องฆ่าพ่อฆ่าลูกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะลองดูปมนกขุนทองมรณะหน่อยมันเป็นยังไงเมต้นสายปลายเหตุไอ้เรื่องนกขุนทองเนี่ย
ค่ะ ก็คือนกขุนทองมีสองตัวราคา แปดพัน บาทนะคะซึ่งซื้อมาทางด้านของวิวัฒน์คนก่อเหตุเขาซื้อนกมาเลี้ยงสองตัวเนี่ยเมื่อ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาและผ่านมาเดือนหนึ่ง ยี่สิบเก้า มิถุนายนปรากฏว่านกขุนทองสองตัวเนี่ยหายไปแล้ว สามสิบ มิถุนายนค่ะทางด้านของผู้ตายคุณอภิวัฒน์เก็บนกได้ก่อนจะถูกทวงคืนก็เลยเอาไปคืนแต่หนึ่งกรกฎาคมวิวัฒน์ก็ถือปืนไปยิงจนกระทั่งคุณอภิวัฒน์กับลูกสาวเสียชีวิตและภรรยาบาดเจ็บเนี่ย
นี่ ล่าสุดนะครับผู้ชมฮะตำรวจเองเนี่ยเรียกทางด้านน้องสาวมือปืนก็คือมาติฟานะฮะเดี๋ยวเปิดคู่กันเลยกับข้อมูลเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะปรากฏเอามาติฟามาสอบถามก็ถามบอกมาติฟาทำไมพี่ชายคุณเดินไปยิงเด็กหนึ่งขวบเจ็ดเดือนกับพ่อของเขาจนกระทั่งตายคือมาติฟาก็เล่าเรื่องการซื้อขายนกเนี่ยแหละแล้วเขาบอกว่าคนในบ้านเห็นว่าฝั่งคนตายจับนกขุนทองเข้าไปฮะ
อืม อืม
จับนกขุนทองไปเลยมีการทวงคืนแต่ฝั่งคนตายไม่ยอมกลับอ้างว่าขายต่อไปแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อคืนให้คุณวิวัฒน์เลยพยายามไปขอดีๆจนกระทั่งครอบครัวคนตายยอมเอานกมาคืนแต่ว่าทางฝั่งของคนตายเองอะเมเห็นบอกไม่ยอมจบจริงๆแล้วคือฝั่งคนตายมาพูดด่าครอบครัวเขาถูกไหมฮะแล้วก็มาด่าฝั่งมือปืนเหมือนกับประมาณด่าแม่เขาอะเลยทำให้มือปืนไม่พอใจแล้วก็มีปัญหากันเรื่อยมาส่วนคำถามวงจรปิดที่ได้ยินเสียงปืนเมื่อกี้นี้
ค่ะ อืม อืม
คำถามคือแล้วทำไมวิวัฒน์ถึงไปยิงเขาน้องสาวบอกก็ไม่รู้อยู่ๆเนี่ยคือพี่ชายมาจอดรถหน้าบ้านแล้วไม่ทักทายใครเลยแต่รู้ว่าพี่ชายอารมณ์ไม่ดีแล้วก็ได้ยินเสียงปืนพวกเราก็เลยต้องเข้าไปห้าม แค่นั้นเลยฮะ
อืม
น้องมือปืนกำลังอ้างว่าคนตายมาเอานกไปและยังด่าเขาอีกนั่นคือเหตุผลมือปืนก็เลยยิงทิ้ง
ใช่ ใช่ ค่ะ
แค่นั้นเลยเหรอไหนฟังเสียงน้องคนก่อเหตุหน่อย
ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ ไม่มีการติดต่อกลับมาเลยเราติดต่อไปก็ติดต่อไม่ได้ค่ะก่อนที่จะลบหนี้ไปหลังหลังจากที่ว่าเขายิงเสร็จเราก็ไปไปห้ามแล้วก็ไปดึงตัวลบมา แล้วก็มาอันหนังตกใจอยู่หน้าบ้านซึ่งก็มัน มาเล้งกลับมาประโยคนึงว่า มาคุ้ม คุ้มข้อมาอาบคุ้มไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าการซูนนั้นมันไปโทษเด็กด้วยน้องน้องก็ ไม่ได้เห็นเหตุการณ์แบบ อยู่ในเหตุการณ์ถูกอย่างขนาดนั้นแต่ว่าคือประโยคที่เขาเล้งก่อนไปนั่นคือคือว่าเขาเขาเล้งว่าแบบนั้นค่ะเคยมีทะเลาะวิวาทค่ะเพราะว่า
หน้าล่าสุดนี้เราได้รับภาพวงจรปิดมาเพิ่มเติมถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะเป็นตอนที่เกิดเหตุมีเสียงนะคะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ได้ยินเสียงปืนตอนที่เกิดเหตุก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาแปดนาทีนะคะก่อนหน้านั้นจะมีเสียงชาวบ้านคุยกันแล้วก็จะเป็นเสียงปืนรัวมาเป็นชุดค่ะ
และยังไงต่อครับเมย์
สิบนัดด้วยกันค่ะ
โอ้โห โหดมากเลย
แล้วก็หลังจากเกิดเหตุนะคะก็จะเห็นทางด้านของชาวบ้านได้ออกมาดูเหตุการณ์รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตอนเที่ยงนะคะของวันที่หนึ่งกรกฎาคมค่ะหลังจากมีเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้นแล้วค่ะชาวบ้านก็แตกตื่นนะคะแล้วก็ออกมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
อือหือ หมดยังเอ่ย
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะจะเห็นคนก่อเหตุค่ะขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปก่อนที่จะเอาทางด้านของรถมอเตอร์ไซค์ไปทิ้งไว้ที่จุดมอเตอร์ไซค์แห่งหนึ่งแล้วหนีไปนะคะวันที่หนึ่งกรกฎาคมเวลา
อ่า
สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาที
อันนี้คือทิ้งรถใช่ไหม
ค่ะอันนี้ไม่อันนี้อันนี้ชาวบ้านออกมาดูแล้วเดี๋ยวสักพักจะเห็นคนเนี่ยค่ะขี่หนีค่ะ
อ๋อ นี่ เอาเหรอ
เพื่อจะเอามอเตอร์ไซค์ไปทิ้งอีกทีหนึ่ง
ไปทิ้งอีกทางหนึ่งคือล่าสุดเนี่ยจะเปิดภาพเมียของคนตายขึ้นมาหน่อยฮะเขาต้องเสียลูกแล้วก็น้อง
ใช่ค่ะ อืม
ลูกสาวเขาหนึ่งขวบเจ็ดเดือนเราวิดีโอคอลไปหาคุณสุดารัตน์ใช่ไหมอ่ะค้างภาพไอ้โหดนี้ไว้หน่อยก็ได้นะฮะคุณสุดารัตน์แกพูดคุยทางวิดีโอคอลแกยังบาดเจ็บอยู่เลยอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนแล้วตอนนั้นน่ะทำไมแกเขาก็โดนกระสุนใช่ไหม
ใช่เขาโดนค่ะ
คือไงป้องลูกเหรอเมย์
ใช่คือคุณสุดารัตน์เนี่ยพูดกับทีมข่าวเราทั้งน้ำตาเลยบอกว่ารับไม่ได้กับพฤติ้กรรมของคนก่อเหตุเขาบอกว่าแบบเนี้ยตั้งใจลงมือฆ่าเพราะวันเกิดเรื่องน่ะคุณสุดารัตน์กำลังนั่งดูลูกสาวหนึ่งขวบที่หน้าบ้านแล้วสามีเนี่ยก็คือผู้ตายเนี่ยนะคะเพิ่งจะขับขับรถกลับมาบ้านไม่นานอยู่ๆผู้ก่อเหตุมายืนซุ่มมองอยู่ที่บริเวณหลังบ้านตอนนั้นคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยเดินเข้าไปในบ้านซึ่งคุณสุดารัตน์ก็ไม่ได้มองต่อว่าเกิดอะไรขึ้นและปรากฏว่าอยู่ๆเนี่ยคนก่อเหตุถือปืนมาแล้วก็จ่อยิงมาที่ทางด้านคุณสุดารัตน์เอ่ยแต่ปรากฏว่ากระสุนมันพลาดไปโดนแขนคุณสุดารัตน์ก็เลยพุ่งไปสู่ศีรษะของลูกสาวที่เธอนั่งดูอยู่และเธออุ้มอยู่บนตักค่ะพอสามีเดินออกมาก็โดนจ่อยิงอีกครั้งตามที่ได้ยินเสียงในกล้องวงจรปิดนี่แหละ
โอ ย โอ้โห อ๋อสิบนัดที่มันมีเว้นวรรคแล้วคือมันยิงเพิ่ม
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ได้ อยากให้เขาปะอยากให้ประหารชีวิตเลยค่ะ คือตอนนั้นเรากลับมาจากสวยโค้งจากมาวิ่งเค้กที่ลาดาวนะคะประมาณตีสิบเอ็ดได้ครับมาถึงลูกก็รับก็นั่งอยู่ที่หน้าบ้านซึ่งก็แฟนก็มาเปิดตู้เอาหมอนออกมาตั้งไว้ให้ลูกนอนลงข้างนอกซึ่งก็ม้วนไปเห็นเร็วเข้ามาเข้ามายืนเล่อยู่แล้วก็เขาก็เข้าไปในบ้านก็ไม่คิดว่าเขาไปเอาปืนมายิง โตแต่พอพอมาอีกทีก็ได้ยินเสียงปืนเลวแต่ว่า ก็ไม่คิดว่ามาโทกมือกันโทกที่ ลูกมือแต่แค้นเนี่ยค่ะแล้วไปทะลุในว่าลูกอีกทีนึงก็นับ พาลูกเล่นก็ได้ยินเสียงเป็นก็ได้ยินเสียงดังดังโอ้ยทิ้งเลยก็ ตอนนั้นแหละก็พาลูกวิ่งแล้วก็ได้ยินเสียงปืนอีกไล่นัดเลยเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไม่ยอม ยังวัดกลัวค่ะเพราะว่า หนึ่งจับคนร้ายไม่ได้ว่าขึ้นนอนรับแต่ก็ได้ยินเสียงปืนในหูร้องสามทีก็ต้องยกขึ้นตื่นมาค่ะทำใจไม่ได้ทุกอย่าง
ค่ะ นอกจากนั้นนะคะทางด้านของทีมข่าวนะคะยังได้กล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งมานะคะซึ่งเป็นวันก่อนจะเกิดเหตุหนึ่งวันจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของผู้ก่อเหตุเหมือนกับว่าจะมีการไปเคลียร์เรื่องของนกจนกระทั่งผู้ตายเนี่ยเอาไปคืนก่อนที่จะเกิดเรื่องวันรุ่งขึ้นแล้วมีการยิงกันนะคะสามสิบมิถุนายนค่ะก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันนะคะสอดคล้องกับที่ครอบครัวผู้ก่อเหตุเล่าให้เราฟังว่ามีการมาเคลียร์และโต้เถียงกันก่อนก็คือแม่ของคนก่อเหตุแม่ของวิวัฒน์เนี่ย เก้าโมงห้าสิบสี่นาทีค่ะเดินออกจากบ้านมุ่งหน้าไปบ้านคนตายเพื่อจะเคลียร์ปัญหาแล้วนะคะกล้องตัวที่สองค่ะ เก้าโมงห้าสิบห้านาทีแม่ของคนก่อเหตุเนี่ยเหมือนกับว่ามีการยืนพูดคุยกับใครบางคนก็น่าจะเป็นคนก่อเหตุเนี่ยแหละเดินกลับมาละก่อนที่จะเข้าไปในบ้าน หลังจากนั้นค่ะ เก้าโมงห้าสิบแปดนาทีนะคะจะมีผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งกับผู้หญิงที่คาดว่าน่าจะเป็นน้องสาวของผู้ก่อเหตุนี่แหละเดินออกมาช่วยเคลียร์ปัญหาแล้วห้ามไม่ให้นายวิวัฒน์คนก่อเหตุเดินออกมาเพราะกูจะมีเรื่องกับฝั่งคนตายแล้วกล้องตัวที่สี่ค่ะ เก้าโมงห้าสิบเก้านาทีค่ะก็จะเห็นคนที่น่าจะเป็นคนก่อเหตุคือรูปร่างสูงเดินออกมาแล้วก็ทางคนเจ็บยืนยันว่าคนก่อเหตุเนี่ยมีการเดินมาเคลียร์จริงๆค่ะอันนี้เป็นหนึ่งวันก่อนที่วันรุ่งขึ้นจะบุกไปยิงเลยค่ะ
เพราะบ้านเขาสามารถเดินเชื่อมกันได้
ใช่อยู่ตรงข้าม
ขณะเดียวกันดูประกาศจากตำรวจสภ.เกาะลันตาหน่อยนะครับคุณผู้ชมฮะให้ดูประกาศเต็มๆเลยจะได้เห็นหน้าสักนิดหนึ่งนะฮะสภ.เกาะลันตาประกาศจับนะฮะสืบจับเขาใช้คำนี้อ่ะได้ไหมเอ่ยประกาศเนี่ยนะฮะแล้วก็ขึ้นหน้านายวิวัฒน์สุคนธรัตน์อายุ สี่สิบสาม ปีข้อหาฆ่าและพยายามฆ่าประกาศออกมาเรียบร้อยส่วนเจ้าตัวเองเนี่ยมีการเอารถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมไปจอดทิ้งเอาไว้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่เจอตัวแต่อย่างใดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งเดี๋ยวคดีนี้เข้าใจว่าตำรวจกำลังมีการแกะรอยนี่ฮะเป็นคดีโหดมาก